อยหนึ่งนะเจ้าเพื่อเตรียมความพร้อมนะเจ้าแล้วก็จะได้เข้าประกอบพิธีเปิดเป็นลำดับต่อไปนะเจ้า
จังหวัดลำปาง รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัด ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ลดการเผาผลให้ต้อง ใช้วัตถุ ที่ทำการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินในอัตราที่สูงทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นจึงได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรโดยกรมส่งเสริมการเกษตรทำโครงการรณรงค์หยุดการเผาในพื้นที่เกษตรทั่วประเทศสำนักงานพลังงานจังหวัดลำปางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เกษตรจังหวัดลำปางท่านหัวหน้าส่วนราชการ ปางเป็นลำดับหนึ่ง ที่มีการเผาสูงสุด มีจุดเผาไหม้สูงสุดมีปริมาณอากาศที่เป็นมลภาวะ ไหม้ในพื้นที่ป่าแม้จะเกิดก็สามารถดับได้ทันท่วงทีหรือไม่ลุกลามใหญ่โต ปลายเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่ง ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่า ลดเพื่อจะ
ท่านพร้อมหรือยังคะโอ้โห ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะตอนนี้ท่านประธานได้ประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะเจ้าท่านรองไอเลยนะเจ้า เรียนเชิญพี่น้องเกษตรกรทุกท่านตัวเองนะเจ้าเราจะไปตีตรงนาพุ่นเลยนะเจ้าเนาะ พี่น้องเกษตรเจ้า มูฟมาทางนี้นะเจ้านี่ ภาษาอังกฤษนะเจ้า มาเลยนะเจ้าสตาร์ทรถแล้วก็ท่านจะ สาธิตการไถเป็นตัวอย่างนะเจ้า ต้องบอกว่าเกียร์เป็นแบบแมน มาละ ตอนนี้ท่านประธานได้สาธิต การไถนะเจ้าขอเสียงปรบมือให้ท่านประธานด้วยเจ้าสุดยอดจริงๆเลยนะเจ้าเนาะ ม่วนขนาดเจ้าพี่น้องเกษตรเจ้า หัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอแม่ทะนะเจ้าท่านเกษตรจังหวัดนะเจ้าก็ได้ทำการหว่านเมล็ดปอเทืองนะเจ้า จริงๆแล้วพี่น้องเกษตรกรก็สามารถไปร่วมกับท่านได้นะเจ้าได้ผลดีนั่นเองนะเจ้า ถัดจากซุ้มของชลประทานก็จะเป็นสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปางนะเจ้า
หน่วยงานราชการทุกๆหน่วยที่ท่านเกษตรจังหวัดได้กล่าวไปแล้วนะรวมทั้งบริษัทสยามคูโบต้า
ข้าวข้าวข้าว
ข้าวข้าว
ไม่ได้บุกขึ้นไปหาบ้าน
เดี๋ยวก็จัดมาได้ท่านรองมา
และก็ต้องบอกว่าเงินรางวัลนะเจ้าวันนี้ได้รับการสนับสนุนนะเจ้าจากท่านสจ.พิเรศแสนเกตนะเจ้า จำนวน 5,000 บาทนะเจ้าแล้วก็นางเอนะเจ้า
เฮ้ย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  วางรถลูก ออกมาออกมา